สวัสดีค่ะ ชาวราศีมิถุนนะคะ คลิปนี้พี่กันจะมาเปิดไพ่พยากรณ์ประจำวันที่1ถึง15 พฤศจิกายนนะคะ พี่กันเลือกไพ่ให้แล้วนะ นี่คือไพ่ของคุณนะคะ ไพ่ใบแรก 8 เหรียญนะคะ เปิดมานะ ชาวราศีมิถุนก็ก้มหน้าก้มตาทำงานเลยนะคะ แสดงว่าธุรกิจการงานของคุณที่ผ่านมาก็ยังไปได้สวยไปได้ดีเหมือนเดิมนะคะ ยังสามารถสร้างรายได้ทำกำไรจากธุรกิจการงานของคุณอยู่นะคะ คือถ้าไพ่ขึ้นมาใบแรกใบนี้ก็แสดงว่าช่วงนี้ชาวราศีมิถุนมุ่งมั่นกับการทำงานเป็นพิเศษสร้างฐานะสร้างอาชีพสร้างงานนะคะ คุณจิตใจคุณจะเน้นในเรื่องการทำมาหากินรายได้อะไรอย่างนี้มากกว่านะคะ ไพ่ใบต่อไป Justice ไพ่ Justice มานะคะ บอกเลยว่าทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะ ไพ่ใบนี้ไม่ว่าที่ผ่านมาคุณจะทำอะไรนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงแห่งการกอบโกยผลประโยชน์ทำดีคุณก็จะได้ดี ถ้าคุณเคยทำพลาดพลั้งมาก็แก้ไขซะนะคะ 3เหรียญนะคะ คุณจะมีโอกาสในการแสดงความสามารถ ไม่ว่าคุณจะทำธุรกิจนะอะไรต่างๆนะคะ ช่วงปักนี้แหละ เป็นช่วงที่คุณจะต้องแสดงฝีมือออกมานะคะ คุณจะมีรายได้จากความสามารถของคุณนะคะ1คทามา ใครที่รองานอยู่สัมภาษณ์งานคุณจะได้งานนะในช่วงนี้ ใครหางานใหม่หรืองานเสริมคุณจะเจองานอะไรบางอย่างที่สามารถสร้างรายได้ให้คุณเป็นอย่างดี รู้สึกว่าในช่วงปักนี้ชาวราศีมิถุนจะนะคะ เน้นในเรื่องทำธุรกิจการงานรายได้เนาะ10คทามาแต่ก็อยากหักโหมมากเนาะ การงานรู้ว่าคุณเต็มที่แต่จริงๆ10คทามาเนี่ยมันก็เหนื่อยหนักบางทีความสามารถของคนเรามันก็มีขีดจำกัดนะคะ บางทีเหนื่อยก็พักนะ เพราะว่าถ้าเหนื่อยมากๆ สมองมันไม่แล่นทำอะไรมันก็จะไม่ราบรื่นนะคะ แต่ถ้าเราพักบ้างทำบ้างพักบ้าง มันก็จะทำให้เรารู้สึก balance สบายๆนะคะ สมองก็จะโล่งคิดอะไรได้ลื่นไหลนะ 5ดาบนะคะ ถ้าใครมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงาน หรือว่าทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้าง ให้ยั้งยั้งนิดนึงนะ ชาวราศีมิถุนรู้สึกว่าคุณจะมีคำพูดเป็นอาวุธนะคะ ปากเป็นคมเหมือนดาบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สามารถใช้ทำร้ายคนอื่นได้ เห็นไหมผู้ชายคนนี้นะคะ เขาสามารถแย่งดาบจากคนอื่นมาได้ พวกอื่นก็ก้มหน้าก้มตาร้องห่มร้องไห้ไป คุณก็ยืนยิ้มอยู่ แต่อย่าลืมนะคะ Justice มาบอกคุณว่าวันพระไม่ได้มีหนเดียว ชีวิตคนมีขึ้นมีลง ทำอะไรก็ยั้งยั้งบ้างนะคะ อย่าเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะเกิดเหตุการณ์แบบถ้า ทำให้เขาจนตรอกเขาอาจจะกลับมาแว้งกัดเราได้อะไรเงี้ยนะคะ ต้องหาทางรอดให้เขาด้วยเนาะ Ace of Wands ไพ่8คทานะคะ ไพ่8คทามาพร้อมกับ1คทา รู้สึกว่าช่วงนี้การงานของชาวราศีมิถุนจะโดดเด่นเป็นพิเศษเลยเนาะ มีโอกาสโชว์ความสามารถโชว์ตัวเต็มที่นะคะ ถ้าใครทำธุรกิจออนไลน์อยู่ น่าจะไปค่อนข้างได้สวยนะคะ คิดจะทำธุรกิจเสริมทำได้เลยนะ ช่วงนี้ฟ้าเปิดแล้วนะคะ การงานของคุณมาพร้อมกับการเงินเห็นไหม เงินดีงานก็ดีตามนะคะ ช่วงนี้รู้สึกการเงินการงานของคุณจะดีเป็นพิเศษเลยนะคะ ชาวราศีมิถุน แต่ให้ระวังสุขภาพให้มากนะคะ การทำงานหนักก็เขาเรียกว่าอะไร หน้าที่ที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับภาระที่ใหญ่ยิ่ง ให้ระวังสุขภาพอาจจะล้มหมอนนอนเสื่อป่วยได้ เนื่องจากการทำงานหนักเครียดนะคะ บางทีอะไรที่เราทำเกินกำลังก็ให้เบาๆลงบ้าง เพราะว่าถ้าพักมา ถ้าแบบร่างกายมันพังมา มันจะต้องรักษาอีกยาวเลยนะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องสุขภาพด้วยเนาะ Justice มาบอกคุณว่านะคะ มาพร้อมกับ Justice Judgment มาด้วยกันเลยอะ สองใบนี้มาคู่กันก็บอกเลยช่วงนี้เป็นช่วงกอบโกยของคุณแล้วแหละ ถ้าไพ่ขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ระวังอย่างเดียวคือเรื่องสุขภาพร่างกาย Judgment เนี่ยเป็นไพ่แห่งการ เป็นคนที่ตายแล้วฟื้นก็จะเหมือนคุณถ้าช่วงที่ผ่านมาคุณมีธุรกิจหรือมีการงานที่มันซบเซาหรือว่าการเงินที่มันร่อแร่ช่วงปักนี้จะเป็นช่วงที่คุณรู้สึกเงินงานของคุณจะลื่นไหลเป็นพิเศษนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่สรุปกัน วันนี้พี่กันใช้ไพ่แมวนำโชค ไพ่ใบแรก3เหรียญเห็นไหม3เหรียญมา2ใบเลย การันตีเลยว่าช่วงปักนี้ถ้าคุณมีความสามารถอะไรรีบๆเอาออกมาโชว์นะคะ อย่าเก็บไว้คนเดียวดวงเนี้ยช่องทางการโชว์ความสามารถเยอะแยะนะ ออนไลน์ทำ affiliate ทำอะไรพี่กันเห็นแบบลูกดวงพี่กันมาดูเนี่ยโอ้โหบางคนมีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลยนะคะทำคลิปทำอะไรอย่างเงี้ยออนไลน์รายได้เข้ามาหลั่งไหลเลย ช่วงเนี้ยคุณมีโอกาสทำความสามารถก็คือรีบโชว์เลยค่ะ รีบเอาความสามารถคุณออกมาโชว์นะ ต่อไปนะคะ The Hangman นะวิตายแล้ว คือเหมือนว่า3ใบเนี้ยมันเป็นใบที่มาเพื่ออะไรเนี่ยไพ่ดีมาเกือบหมด3ใบเนี้ยบางที ความเขาเรียกว่าอะไรปัญหาต่างๆมันอาจจะมีอยู่บ้างนะชาวราศีมิถุนแต่ว่า มันเป็นปัญหาที่มันค้างคามานานตกผลึกมานานคุณยังคิดไม่ออกคิดไม่ตกสักทีก็ทิ้งมันไว้อย่างนั้นละค่ะปัญหาอะไรต่างๆที่มันสุดมือเอื้อมเราคว้าไม่ถึงหรือแก้เข้าไปแก้ไม่ได้ก็ปล่อยให้เวลามันเป็นกุญแจช่วยไขไปแล้วกันเนาะไม่ว่าผลมันจะออกมายังไงเราก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วเราก็ต้องยอมรับนะคะ Page of Pentacles รู้สึกว่าการเงินของคุณจะค่อนข้างดีเป็นพิเศษนะบอกเลยนะคะว่าถ้าใครเริ่มทำงานเสริมอยู่งานเสริมของคุณจะรายได้ เริ่มมีรายได้เข้ามานะคะมันจะดีเป็นพิเศษเลยนะโดยเฉพาะธุรกิจออนไลน์นะคะออนไลน์ดีมากนะคะโอเค คลิปนี้พี่กันก็ขอจบการพยากรณ์เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณมากค่ะ